ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวที่เป็นอะไรกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราอยู่กับฆาตกร The Huntress หรือแม่กระต่ายระบายของเรานั่นเองเนาะคือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น add-on เซตนี้นะนั่นคือผ้าคลุมลายดอกที่จะช่วยลดเวลาในการเตรียมขวานหรือยกขวานให้เร็วขึ้นมากๆเลยแล้วก็อีกอันนึงเป็นน้ำยาเรืองแสงเนาะที่จะช่วยให้เราเห็นออร่าหลังจากที่เราปาขวานโดนเราชีวิตไปแล้วอะเป็นเวลาห้าวินาทีเนาะคือจะเอามาใช้ในจังหวะที่ปาโดนเซอร์แล้วแบบทำให้เรารู้ว่าเขาวิ่งสี่ไปทางทิศไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอเบรกก่อนตอนนี้เลยว่าในคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเล่นคอนเทนต์ add-on เซตนี้แหละก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่สิ่งที่ผมเจอคือด่านห้องแลบห้องแลบแล้วก็ห้องแลบสามตาติดเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคอนเทนต์แม่กระต่ายกับด่านห้องแลบฮอกกินละกันเนาะโอเคน่าจะเข้าใจตรงกันละ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go dude โอ้โหแล้วเป็นด่านห้องแลบด้วยนะ เฮ้ย <laughs> ก็อย่างที่บอกไปแล้วผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีดวงกับด่านแบบโล่งๆเท่าไหร่เวลาจะเล่นตัวละครอะไรประมาณเนี้ย โคตรเกลียดอะโอเคก็พอได้อยู่ด่านจะมันไปทางแบบคอขวดอะเราก็จะหาแบบเหลี่ยมซิกในการปาก็ได้อยู่แต่นี้คือติดปัญหาคือหาคนไม่เจอแหละน่าจะเดินเนียนอยู่แถวทางยาวขอบแบบอะ ลองเดินเดินเนียนหาก่อนเนาะนี่ไงเจอละ เป็นยูเอีย เข้าไปแล้วเห็นปะ <laughs> คือ safe zone มันเยอะมากอะ มี sprint โห ไม่มี perk จุกทุกคนเลยมั้งเนี่ยโอเคเอาคนนี้ดีกว่าอย่างน้อยก็ น่ารำคาญแค่ sprint อย่างเดียวอะ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น มา จะโยกซ้ายโยกขวากับพี่อะไหลต่อเลยมา โอเค อยู่ไหนรู้หมดนะมาเปิดกอให้หมด จะย่อทำแมวเลยเนี่ยถามจริง เจอ โอเคสองคนเวลาอันสั่นนะ ไหนมันขึ้นเสาไปกัน ถามจริงแล้วตู้อยู่ไหนเนี่ยด่านเนี่ยคือไม่รู้นี่ไงเจอละ เอ่อเม็กอีกคนที่อยู่ข้างบน ยังอยู่ที่เดิมปะนะหรือตกมาละน่าจะยังนะเมื่อกี้แขวนก็ลืมใช้ บี บี คิว หาคนด้วยนะประเด็นเฮ้ยไม่เป็นไรเนาะ ไหนละเม็ก เม็กโตมัส เฮ้ยช่วยกันอย่างไวเลย คานไปเนี่ย นี่ไงได้ยินละ ลงไปต่อนะเพื่อน นี่คนนึงซ้ายขวา ซ้ายขวา มาเพื่อนเปิดกรอบนะประเดี๋ยว เห็นหมดอะ ไอ้ที่ติดแง่งแง่งอะไรก็ไม่รู้ มาเพื่อน ตอนนี้คือบีบไปเขาโดดอะ เอาเด้เอาเด้ กลับไปหาเมกอะ เจคน่าจะยังดึงอยู่ ปะเนี่ยนี่ไง นี่โดนแข้งไปก่อน <laughs> hitbox อย่างใหญ่อะคือขาขาดเลย น่าจะเป็นรอยเมกนะ ไหนละ น่าจะออกไปหา เฟิง น่าจะอยู่ข้างบนนะ นี่ไง มาดิมา เฮ้ยไม่โดน หมาเพื่อน เฮ้อ ประเดี๋ยวเขาเด็ดไม่ใช่เขาเด็ดฝึกบิน หมาเพื่อนอันนี้เป็นไรฮะ ขึ้นบนปะเนี่ย เอาเอาเดินขวางกันอีกอะไรวะเนี่ย เฮ้อ อันนี้คือไม่เล่นแล้วใช่ไหม ถึงกับมอบเลย ไม่ตายเอ๊ะมอบก็มอบอะ ก็เริ่มตามใหม่ดีกว่า เผื่อจะเจอด่านอะไรที่ดีกว่านี้ นะทุกคนมา ขึ้นเสาไปกัน คือไม่รู้ว่าจบเกมผมจะโดนด่าแฮกไปนะแต่ดูทรงว่าแบบไม่มีกำลังใจเล่นกันแล้วอะเอ๊ะขึ้นเสาไปกัน ขึ้นเสาให้หมด <laughs> ยูอิ ขึ้นเสา คือคงไม่มีใคร หลุดฮุกนะ มีที่โคตรโกรธอะดวงอะไรจะดีขนาดนั้นมาเฟิงหมิน ก็ตลกตรงที่ไม่มีใครมีลูกเองเลยอะแต่จำไม่ได้ว่าเมกอยู่ไหนอะ ถ้าเขาคานหนีก็น่าจะปล่อยแห้งตายแล้วขี้เกียจหาแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยเจเป็นซ้ายขวา เจ เอ้ยเมกเมกจำไม่ได้นกบินตรงนี้น่าจะคานอยู่นี่แหละนี่ไง เออผมโดน ผมโดนด่าเลยนะแฮกแน่เลย โอเคผ่าน quest ด้วยนะประเด็น เดี๋ยวนะพิมพ์เลยมา จี จี หรือแฮกเกอร์หรือดูไม่ทัน <laughs> ไม่ด่ากันแล้วไอ้ตาย โอเคช่างมันแล้วกันนะ อืม ไม่อยากจะบอกนะว่าผมก็ยังเจอด่านเดิมอีกอะถามจริงที่ออกด่านเดิมสองรอบติดเนี่ยนะโอ้โหผมเริ่มผมเริ่มหัวร้อนหน่อยๆละโอเค ตามนั้นนะอืม มาเพื่อนมาอยู่ไหนกัน จะซ้ำแม่งให้หมดอะซ้ำแคมป์ให้หมดอะคือเริ่มรำคาญละให้ตาย โอ้โหโทเทมไปแล้วด้วย คือเริ่มเกมไม่ถึง หนึ่งนาทีด้วยซ้ำ ไปไวเหลือเกิน ไม่ได้ไม่ได้ลืมลืมลืมมันเป็น บันไดแล้วก็ safe zone นะ เฮ้ยเดินติด ขอไหม เฮ้ยตายยากเลยอย่างเซียน อ่ะเดินอ้อมนะ เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ คนแรกได้ไวมากเลยฮะแต่รุนก็ไปพลาดเหมือนกันอะ เริ่มเกมไม่ทันถึงกันถึงนาทีเลยอะไม่ทันเจอใครเลยซ้ำรุนก็แตกแล้วย่างเซ็งเลยฮะ เฮ้ยนะก็ลองฝืนๆด้วยกัน เดี๋ยวมีคนยืน เอ เอฟ เค คนหนึ่งนะ ไปหาคน เอ เอฟ เค ดีกว่าเป็นกำไรของเราเนาะ เจเพื่อน อืม รู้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 เพื่อนรู้ ปล่อยเลยฮะมีน้ำใจ อะไรอื่นๆดีกว่า ไหนอะเนี่ยกลับที่เดิมอีกแล้วอะนี่ไงสวัสดี เชนโรเมโร ซ้ายขวา ยึกยักเหรอยึกยักเหรอ ตายยากโอ้ยตายยากอย่างสวย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยคือโอ้โหขวานแบบผ่าแข้งไปละ ไม่ตายเหอะ safe zone อย่างเยอะเลยเพื่อน โอเค นอนไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าเจ๊คนนั้นแบบเล่นเฟสเสร็จแล้วหรือยังนะ ลอง พาคิวหาดูก่อนนะ ถ้าอยู่ที่เดิมก็ นี่ไงช่วยกันปั่นละ เอ๊ะผมต่อให้เซอร์คนนี้แบบมากไปแล้วเนี่ย เอ๊ะ ตอนที่ผมเจอองค์การนะไม่สนแล้ว น่าจะยังฮิวอยู่เครื่องเสร็จอะ เป็นเอเดดี้นะที่อ้อมมาช่วยเจนอะนี่ไง กำลังฮิวเพลินๆเลย เดินอ้อมมากันสวัสดีเฟิงหมิน ตายยากเลยอ่ะ เพื่อน อุ๊ยไม่โดน ค่อยๆโดดค่อยๆโดด อย่างเท่เลย ทำไมบ้างดีกว่า เอ๊ะหันหลังเนาะ เอาหน้าชิดกำแพงไว้ก่อนนะ กันใครส่องไฟนี่ไงมันมีอยู่แล้วพวกส่องไฟอะ เฮ้อ ไอ้พวกนี้มันอยากทำ challenge กัน เจ๊เอ๋ไหนละ เมื่อกี้เห็นแบบด้วยเนี่ย นี่ไงว่าละเห็นอะไรแบบ อ่ะ แต่ปะ มีหรอมั้ง อุ้มเลย ตัวเราไม่ได้ชิดไม้นะไม่ต้องไปกลัวมันนะ คือถ้าเล่นระบายแล้วเราเจอด่านแย่อุ้มโซไปเลยฮะไม่ต้องไปสนมันหรอก คือแค่ลำพังด่านเราก็เสียเปรียบจะแย่แล้วอะไม่ต้องไปต่อให้อะไรขนาดนั้นก็ได้ นะเพื่อน อยู่ไหนกันแต่ผมบาร์บีคิวหาใครไม่เจอเลยนะอยู่แถวนี้แหละ เครื่องนี้ปะเนี่ย เอ๊ะนี่ไงจริงด้วยฮะ นี่ใครเนี่ย อีจากซ้ายขวาวะ ผมง้างขวานไปสุดอะขวานก็เลยช้าหน่อย ไม่ได้ใส่ add-on เพิ่ม ความเร็วในการปามา เอ๊ะ เจ๊เพื่อน safe zone อย่างเยอะเลยแบบ everywhere เอ๊ะวนอยู่กับที่อะ ไหนเพื่อนโดดไหม โดดไปก่อน ผมตลกเสียงอะไรดีอะเวลาแบบ โดนตีลมเสียงมันแปลกๆมากอะ <laughs> เป็นตัวละครที่ออกแบบเสียงได้โคตรตลก ขึ้นต่อไปเออดีคนนี้เฟสแรกอะ น่าจะยังฮิวอยู่เดิมอะเนี่ยสองขวานพอไหม ไม่น่าพอ นี่ไงเจ๊ก นี่มันหิวแต้มปะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้วิ่งสวนใช่ไหม จริงด้วยอะ โดน hitbox ไปกัน อันนี้แบบใช้ความรู้สึกปลาล้วนๆเลยนะเนี่ย เจนหายเลยอะ นี่ไงได้ยินเสียงปั่นนะ บัดดีเจน ไม่ยอมช่วยว่ะ เขาไม่เสี่ยงนะถือว่าทำดีอะ นี่ไงจะวนรอบยาว อย่างนี้น่าจะช่วยนะ บอโลปะ บอโลอย่างสวย ตามเลยฮะมา นี่ตายยากเลยสวยเกิน โอเค แวะกระทืบเครื่องเนี่ยให้เขาลุกมาเลย ไม่ได้สนเท่าไหร่หรอก <laughs> ตอนนี้เกมเราได้เปรียบอยู่นะยังเหลือสี่เครื่องอยู่แล้วแต่ละคนก็ใกล้ตายเต็มทีแล้ว มาเพื่อนมาขวานเดียวผมก็จะไล่ต่อไม่เปิดตรงเปิดตู้อะไรทั้งนั้น คือเจ็บสามยังไงก็ต้องฮิวตรงนั้นเดินอ้อมมาทางนี้นะผมว่าเซอร์ยังไงก็ต้องมาทางนี้ เจเพื่อน หวัดดี มีรับนายเพื่อนว่ะ เอ๊ะเปิดตู้กัน ขวานหมดละเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น พวกพวกนี้แหละเนี่ยน่าจะไปทางไปทางแบบห้องแลบอะไม่ใช่ห้องแลบประตูมิติอะ เดินดักกันนะนี่ไงผมเห็น ปึงหมิน เอลดี้เมื่อกี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ ขึ้นบนปะเนี่ย ไม่ใช่ สวัสดีปึงหมิน โอ้โห ตายยากกี่คนเนี่ย โอเคสวัสดีเจ๊ก เอาเจ๊กดีกว่ายังไม่ซ้ำแล้วกันนะ เอลดี้เห็นแล้วนะ นี่วน safe zone เป็นไหวคนเนี้ย แต่เขาไม่เข้าไม้นะ แต่ยากไหม อีนั่งด้วยวะ กดทีไปเลย มีเอลดี้เข้าห้องนี้มา ไหนละ นี่ไง หลอกไฟมาฮะหลอกไฟรอบหนึ่ง หลอกไฟมาฮะ หลอกไฟรอบหนึ่ง เฮ้อ เล่นแบบกระต่ายพยายามหลอกไฟหลายๆต่อเข้าไปนะ เพราะตัวเรามันเดินช้านี่ไงเจอรอยของเจละ อยู่นี่ เจเพื่อน โอ้โหเจลูกเอง ไอ้ที่ไม่โดน นี่บน safe zone อย่างคมเลยเนี่ยคนเนี้ย พาเจไปก่อน โอเคพอแล้วฮะ แขวนบ้างดีกว่าไม่งั้นเกมยืดเยื้อเนาะ คือไม่ใช่หรอกอยากไปเล่นด่านอื่นแล้วอะคือเบื่อด่านเนี้ยไม่หนุกอะ จุดปงจุดปลามีน้อยมากอะ safe zone ก็เยอะด้วย โอ้ว่ะช่วยกันอย่างไว อันนี้ผมไม่ได้เฝ้าเนี่ยแต่เขาเล่นแค่นี้จริงๆอะ จะให้ผมไปหาไหนอะเอลดี้ไปดิ เอเพื่อนเจ๊กเล่นระบายถ้าขวานยังเหลืออยู่ก็ไหลๆไปเลยฮะ ติ๊กไฟอ่ะเพื่อน มันเซียนขนาดนั้นเลยอ่ะติ๊กไฟเนี่ย คือถ้าเขาไม่ติ๊กไฟรอบผมก็ไม่รู้แล้วเขาอย่างนั้นนั่นแหละ ข้างล่าง โทนด้วยกันนี่เปิดกรอบแล้ว คือรู้เลยวิ่งทางไหนอะ <laughs> โคตรจะโกง เดียว safe zone เยอะใช่ไหม สวัสดีเจนแต่ยาก โดนขาขาดไปกัน โอเคนี้ดีกว่า ก็ พยายามเล่นให้สนุกสนุกไปนะ <laughs> คือถึงแม้ด่านมันจะไม่สนุกก็เหอะ แต่ก็โอเคตอนนี้ก็สนุกดีเซอร์เขาไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ด้วย แต่เขากดตายยากกันคุมอยู่นะ คือจะพูดว่าไม่ช่ำก็ไม่ไม่ได้อะเขาก็พอเล่นเป็นกันอยู่อะเจ๊ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเห็นรอยเท้านะ นี่ไงรอยเท้าไม่ใช่รอยเท้ารอยเลือดลากยาวเลย ของใครเนี่ยสวัสดีเจ๊ก เอาว่ะ เข้าห้องนี้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทัน เจ๊กกัดไม้อะตามเสียงเท้าไปเลย นะเพื่อนจุดป่าไม่มีเลยให้ตาย ขึ้นบนอ่ะ เฮ้แขวนเลยมาดิ คือเริ่มเบื่อแล้วอ่ะ <laughs> อยากเล่นตาอื่นละโอเคสวัสดีเฟิงหมิน ไม่ใช่เฟิงหมินเอโรดี้หัวฟูมาเชีย เอ๋ อันนี้วิ่งมาหาผีนี่คืออยากจูใช่ไหมหรือว่าไง ไม่ถึง ไม่ใช่ไม่ถึงมัน หยอดไม่ได้ นี่ไม่ได้อีก โอเค คนนี้จำไม่ได้ว่าเฟสอะไรอะแต่แขวนแขวนด้วย มาหาเพื่อนขึ้นเสาไป <laughs> คือถ้าเขาตายแล้วผมก็ ช่างมันแล้วกันอะ ถ้าเฟิงหมินจะเจอหลุมก็ถือเป็นโชคของเขาแล้วกัน ขึ้นเสาไปเลย ยังมันยังไม่ตาย แต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ พังไม้เล่นกันหน่อย เอ้ยนี่ไง มาเพื่อนสิบห้าวิผมตีทันไหมเนี่ย อยู่ตู้ไหนเนี่ยอยู่ตู้นี้นี่ไงเจอรอยเท้าละ ออกนี่นี่ไง ทันไหมเนี่ยขอฟาดหน่อย โอ้โหสิบห้าวิทันเลยวะ มันนานขนาดนั้นเลยสิบห้าวิเนี่ย น่าจะสิบวิสุดท้ายไม่นับด้วยเมื่อกี้ คือแบบเดินหาอย่างเดียวเลยเฮ้ขึ้นเสาไปนะเพื่อน กดตาใหม่กันนะ ผมก็อยากแบบหลุดพ้นด่านนี้สักที แอร์ทันใช่ไหม กดเจอถามเดิมสองตาติด เฮ้แม่ก็ตาย เล่นตาใหม่กันดีกว่าโอ้โหดูแรงก็ดีก็จะเต็มเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ จีจีครับผม โอเค ก็ได้อะ เล่นก็เล่นวะ คือตอนนี้แบบอยากทุบโต๊ะคอมสักสามสี่รอบให้มันแบบ ระบายความอัดอั้นในใจ <laughs> โคตรโกรธอะสามรอบติดอะไรกันด่านนี้นักหนาวะเนี่ยอย่างเซ็งเลยให้ตายเหอะ โอ้โหแล้วรูนเกิดอย่างห่วยแทบจะมาเกิดใต้ตีนเขาเลยมั้งเนี่ยหาใครไม่เจอฮะ เจ๊ โอ้โหไม่เจอใครเลย นี่ไม่เจอจริงอะเนี่ยคือถ้าเขาจะถอนรูนผมก็ปล่อยเลยฮะไม่คุมเลยทั้งนั้นอะนี่ปะเนี่ยโอ้โหไม่เจอเลยนี่ไม่เจอเซอร์เลยสักคน น่าจะปั่นอยู่ตรงประตูมิติอะ ไม่ เดินด่วน ไม่ก็ชั้นสองอะใช่ปะ โอ้โหนี่ผมเจอสายเนียนเว้ยเมื่อกี้รอยเท้ามันอะเฮ้ยช่างมันอะมันจางมากเลยอะหาไม่ได้อะ สวัสดีลีออนเคนเนดี ล็อกไฟมา โอ้โหดีมันพวก W ค้างว่ะ นี่ไงไปแล้ว อย่างไวเลย ช่างมันแล้วกันนะ อ่ะโดนแข้งไปกัน มารู้หมดนะ โดดไม้แน่นอน โอเค คนแรกได้ไป ค่อนข้างไวนะ คือไม่ได้ไวมากแต่ก็ไวอะ แต่รุนก็ไปแล้วเหมือนกันนะ คือไม่ต่างจากตาเมื่อกี้แหละเอ๊ยยังไม่ลงห้องวีแล้วกันนะโอ้โห อย่างนี้ลากลงห้องวีแล้ว มันใช่ ทันปะเนี่ยเดินอ้อมมาไกลด้วยเนี่ย ทันปะทันปะทันปะสวย เป็นลีออนเดี๋ยวคนหนึ่งอะที่ออกตู้มา อันนี้คืออะไรแบบ อยากจุกมากเหมือนกันเถอะ นี่วิ่งไปแล้ว เอ๋เป็น โหไม่เจอเลยอันนี้วิ่งยาว กลับไปคุมโซนนะอย่างเงี้ยคือไม่ใช่หรอกขี้เกียจอะ ขี้เกียจหาคนนี่ไงลงไปแล้วนี่เป็นจิวมั้งเนี่ยที่ลงไปช่วยอะ ง้างรอเลยมาดิ โดนหัวไปกัน ไม่ให้ออกอะไม่ให้ออกอะ บอลถาม ลงไหม อีไปลงว่ะ คนนี้มันเซียน ไหนเนี่ย เฮ้อ ผมเดาถูกนะว่าเขาจะไปทางไหนอะ เอ๊ะลงห้องวีรอบเลยแล้วกัน <laughs> คือหงุดหงิดมากอะด่านเดิมสามรอบติดนะคุณจิวเลนไทน์ขึ้นไปก่อนนะ คือผมไม่ค่อยชอบหน้าใหม่จิวเลย คือหน้าเดิมโคตรสวยอยู่แล้วอะแต่พอปรับมาแล้วแบบโคตรคุณป้าเลย เดี๋ยวมีคนปั่นบนหัวขึ้นไปทันปะเนี่ยเอ๊ะลองขึ้นมาก่อนเนาะ เครื่องเหลือห้าเครื่องอยู่เลย หวัดดีโหแคร์เลดฟิล ลงล่าง ไอ้ไม่ยอมลง เฮ้อไอ้พวกที่มันดู YouTube มาเยอะว่ะคือจะวิ่งแบบ รอบรูนี้ให้ตาย มันทำไม่ได้เพื่อนยากหน่อย ปล่อยลงก่อนนะคนนี้เขาไม่ดิ้นอ่ะ ยังไม่จำเป็นต้องรีบเลยขนาดนั้น สวัสดี นี่ใครเนี่ยสวัสดีลีออน ไอ้จะวนรอบเสาว่ะ โอเคยิงตีนะแต่ยาก โอเคอีกคนนึงฮะ คุณเคนเนดีอีกคนนึง ไอคนนี้มันหอนเสามาคือหมั่นไส้ไปกันส่วนตัวเนี่ย หวังว่าไม่มีใครรู้เองนะไม่รู้อยู่ไหนด้วยฮะ เดินหาทันไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรฮะลากคนลง ห้องวีดีกว่าแค่อยู่นี่ไม่มีใคร คานไปไหนอย่างนั้นคือก่อนลงก็หันหลังดูกันเพื่อลีออนแบบวิ่งมาดึงใครสักคนหนึ่ง ถ้าเขาคานมาอย่างนี้แปลว่า เอาออกไปเลย นะ กดตีอยู่แล้วอันนี้มันใช้ระเบิดแฟลชเลยวะ อย่างเซียน เนี่ยปะ add-on ผมมัน เปิดกรอบเห็นด้วยนะว่าเขาวิ่งไปทางไหนอย่างเงี้ย ค่อนข้างโอเคเลย ออกอีกคนนึงแล้วให้ตาย <laughs> ต้องสั่งสอนในพวกนี้อยากบูลลี่ผีกันเกิน อ้าวออกหมดเลยให้ตาย โอเค ก็ตามนั้นนะ <laughs> ก็ เป็นไงบ้างอะสำหรับระบายด่านเด็กอุปกรณ์ล้วนๆนะ <laughs> โอเคจีจีผม